ครับ วันนี้เราจะพาไปเดินห้วยกันครับ <laughs> ไปดูร่องหนูครับว่าจะมีไหมนะครับ เย็นนี้จะได้ไปดักนะครับ ก็เลยเอาไอ้นี่มาด้วยครับคู่ใจ นะครับ ทำไว้ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ตามมาเลยครับ ครับเดี๋ยวเราไป พาไปที่ห้วยนะครับ ร่องน้ำนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับก็จะมีวัวมีวัวให้ให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่าควายไม่มีครับ ควายเขาโละหมดแล้วครับเหลือเหลือแต่รถไถนะครับ ครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ดูแถบนี้เลาะเลาะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ จะดูว่ามี อะไรให้ ล่าไหมนะครับ แถบนี้ก็ยังมีอีเห็นอยู่ครับอีเห็นก็ยังได้กันอยู่นะครับ ตัวอีเห็นนะ แถบนี้ผมมาไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ <laughs> มาดู ร่องรอยหนูครับว่าจะมีไหมนะครับ ถ้ามีก็เย็นนี้จะจะจะมาดักนะครับ อุ้ย ไม่ร่วงครับ ไม่มีครับ ถึงห้วยแล้ว มันเห็น มันเห็นแล้วฝั่งไป เดินแบบนี้ไม่มี ปลาหนีหมด เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งมันมันมันเห็นเราก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูร่องหนูกันครับ เอ๊ะบางทีมีปลาเนี่ย แต่น่ากลัวครับ มาคนเดียวมันสยอง แต่ถ่ายคลิปไปด้านบนนี้ด้วย นี่เจอปลาตัวหนึ่งครับ แต่มันเห็นก่อนน่าจะเป็นเป็นปลาช่อนนะครับ เป็นร่องรอยที่เข้ามา อุ้ย อุ้ยนี่หนูครับ นี่ เจอรอยมันแล้วครับ นี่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  แต่ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ไม่เยอะด้วยนะครับ เนี่ยลกๆแบบนี้
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไผ่ ที่เขาไว้ใช้ทำข้าวหลามกันนะคะ แต่เสียดายเราไม่ได้เอามีดอีโต้มา เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาตัดกันนะคะ จะเผาข้าวหลามกันค่ะ นี่จะถ่ายบรรยากาศให้ดูไปพลางๆ ระหว่างรอคุณพี่เราหารูหนูนะคะ เป็นธรรมชาติของบ้านนอกนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ มาแล้ว
อ่ะต่อ
เจอไหมคะ
เจอนั่นแหละดักได้เลยเย็นเนี้ย
ดักได้เลย
ดักได้ที่จะไปเผาไอ้นั่นแหละดูไอ้นั่นแหละโอ้โหเนี่ยเนี่ยขึ้นเสื้อผ้าดีขนาดเลยเนี่ยเสื้อแบบนี้ยิ่งหนักแต่มันไม่มีร่องรอยการขุด
ไม้ไผ่สวยเนาะ ตรงตรงมากๆเลยค่ะ
ทีนี้ถ้ามีไฟชั่นมาขึ้นไหมเนี่ย ดักนี้
ข้างในจะเป็นห้วยน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ไปแล้วโอ้ไม่
มีปลาด้วย
ไปแล้วไปแล้ว เราไม่เห็นมันโอ้ปลาช่อนปลาช่อนเนี่ยดักมันเลยนะเนี่ยขึ้นต้นไม้ต้นเนี้ยเขาจะดักดิน นี่ครับลูกที่ธรรมชาติครับสร้างสรรค์ขึ้นมาครับปกติมันจะเยอะนี่มันร่วงหมดแล้วนะครับ กินได้ครับ แต่ว่าตายครับ
กินแล้วตาย
<laughs> กินได้นะครับ
กินได้ค่ะ กินแล้วตายนะคะ
เราไปดูหนูกันครับ มีรอยไหมไม่มี ไม่มีทางไม่มีทางหนีเดินเลย ป่าป่าเลย โอ้ยไม่ไง
<laughs> แห้งหนูอยู่นี่ <laughs>
เดี๋ยวจะมันดัก เย็นแล้ว
ระหว่างที่เรารอคุณพี่ของเรา มุดหารูหนูอย่างเพลิดเพลินอยู่ในดงหญ้านะคะ เราก็มาถ่ายภาพบรรยากาศธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
ต้องระวังหมามุ้ยเป็นพิเศษครับ
มีหมามุ้ยด้วยเหรอ
เราจะดูครับ ถ้ามีหนูแถวเนี้ย มันจะต้องมีรอยหนูริมริมห้วยอย่างเงี้ย
ตรงนี้จะเป็นห้วยน้ำนะคะ ที่ไหนมีน้ำก็ต้องมีปลาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวทีนี้เราจะมายิงปลากันนะ
จะมายิงปลา
<laughs> อาจจะเจออีเห็นนะครับ อีเห็นก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
รู้สึกคันๆครับ
คันหมาม่วยหรือเปล่า
สงสัย มองหาอยู่นะไม่เจอนะ เราไปกันต่อครับไปถึงนาผู้น้อยนะครับเราจะไปเอาที่ดักหนูมาไว้ เดี๋ยวเย็นนี้จะเอามาดักนะครับ ที่ดักหนูก็ทำไว้ที่ก่อนๆนะครับสี่อันนะ สี่อันก็ สี่อันก็วันนั้นไปดัก ผู้น้อยไปดักก็ได้สามตัวนะครับสี่อันได้สามตัวนะครับ
ที่ดักหนู สี่อัน ดักสี่อันได้สามตัว เหรอ
สี่อันได้สามตัวนะครับ
สี่อันได้สามตัวค่ะ
โอ้โห
ข้างล่างจะเป็น
มันรก
เหมือนขี้เลนนะคะ
ที่ยังไม่ลง
เหมือนขี้ดินนะคะ
มาดูว่าหนูวิ่ง
เพราะว่าน้ำมัน ไม่มีแล้ว ปกติจะมีน้ำอยู่
รกรกรกเลย ถ้าบางคืนเนี่ยเผลอเจออีเห็นนะเนี่ย มาหากินแบบนี้แหละ แต่ไม่มีรอยปีน ไม่มีรอยคุยดินเลย โอ้ยมีรอย หนูวิ่งเลย เดี๋ยวต้องไปนู่น ไปดูไม้ทำข้าวหลามไป
ไม่มีมีดอิโต้พี่ไม่ได้เอามา
เออ ไม่ต้องถือมาด้วย อืม นี่แหละนี่ที่มาดักนี่แหละเย็นเนี่ย
อันนี้เป็นต้นอะไรคะ
ต้นตะแบงนะครับที่บ้านนี่เนี่ย
ต้นต้นตะแบงค่ะ
ต้นตะแบง
ต้นตะแบง
เรียกตะแบงใหญ่ครับสามคนโอบนะครับ
ใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นใหญ่มากๆ
แต่ก่อนมีต้นใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าเขาตัดไปทำ ไม้ทำบ้านกันหมด
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เรา จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ
<laughs>
เราจะอยู่กับธรรมชาตินะคะ
เรายังไม่สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพได้ครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในระยะเจ็ดวันอันตรายครับ เพราะฉะนั้นเราจึง ออกมาดูอาหารป่ากันนะครับ <laughs> โอ้โหครับจะเดินได้ไหมเนี่ย ตายแล้ว รกมากครับ เหมือนกับไม่ได้ทำนานะครับ ทำแต่ข้าวมันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไม้ไผ่ไปทำข้าวหลามกันนะ เย็นมากเลยตรงนี้
เสียงว่าวนะคะลูก ไม่ไม่
มันร้องเมื่อคืนมันไม่
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ที่นี่เขาจะมีว่าวนะคะ ชาวบ้านเขาจะปล่อยว่าวขึ้นท้องฟ้า จะมีเสียงว่าวด้วยนะคะ เวลาลมพัดแรงๆก็จะมีเสียงว่าวดังตื้อ